นะครับจะเป็นซึ่งจะเป็นลูกหนูครับที่
อืม
ซึ่งเป็นลูกๆเขา
อันนี้แยกมากเลยมั้ง
เขาแยกมาขุนสองบ่อ
อืม
ไป
ได้บ่ อืมได้อยู่
ครับครับครับ อืม ได้ส่งเสมอไหมครับ หรือส่งเป็นรอบ
มัน ออเดอร์หนูอ่ะคือมันจะเข้ามา มันบ่ได้เข้ามาทีเดียว นานๆจะเข้ามาแต่ว่าขอให้เรามีสินค้าคือ เวลาเขาต้องการคือมีให้เขา เขาจากได้
จากทางนี้ครับ เดี๋ยวผมลองเก็บไม่กัน คือต้องนำ1 2 3นะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
นี่นะ เอาเหนียวไปนี่
ได้1 2 3
หนึ่งสองสาม
โอเคครับเดี๋ยวเรา
คัดส้ม
เดี๋ยวนี้จะเป็นการ ยางถามนะครับถาม นะเพื่อที่อยากเล่าอย่างนี้ อันเนี้ยจะเป็นแนวแบบเทคนิควิธีการเลี้ยงนะครับเพื่อบางทีคอนเทนต์มันจะเป็น ใคร
ค่อยๆบอกอะไรวะ
ได้ครับได้ เดี๋ยวอันดับแรกผมจะให้พี่แนะนำตัวกันนะครับ แนะนำตัวตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มเมืองนะครับ
หอมเนาะ
ครับหนึ่ง ไปนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มหนูนะครับเดี๋ยวสิพาไป ทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวน รบกวนพี่แนะนำตัวนะครับ
ผมนายกฤษดาปัจจมานะครับชื่อเล่นชื่อบาสครับเป็นเจ้าของฟาร์ม ดีเคฟาร์มหนูนา ขอนแก่นครับ
เดี๋ยววันนี้ไป สี่นะครับถ้าชมว่า ในฟาร์มเขาเนี่ยมีการเลี้ยงหนูแบบใดแน่นะครับ
ครับ นี่จะเป็นหนูพ่อแม่พันธุ์ครับที่เฮาเขาคูไว้นะครับผสม เขาคูไว้ผสม
ในฟาร์มเขาเนี่ยทั้งหมดประมาณจากบ่อครับ
ตอนนี้มีอยู่อาจจะ30ได้ไหมครับ
เดี๋ยวมี
80บ่อได้
หนูชนิดใดนะครับมี
มันจะเป็นหนูพ่อแม่พันธุ์แล้วก็หนูรุ่นมีรุ่น1 เดือน2 เดือน3 เดือน
แล้วเขามีการจัดสรรหรือว่าแบ่งส่วนกันเลยครับ
จัดสรรก็คือ หนูพ่อแม่พันธุ์จะอยู่โซนฝั่งนี้ครับ พ่อแม่พันธุ์จะอยู่โซนนี้ ซุ้มหนูรุ่นจะอยู่โซนทางหลัง แล้วก็เป็นหนูขุนขึ้นมาที่พ่อแม่พันธุ์นะครับ จะเตรียมไว้อยู่ข้างหลังครับ
เราสิให้ไล่ตั้งแต่ฟังข้างหลังก่อนนะครับเนาะ
มาเบิ่งแต่ละบ่อเลยครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับซุ่ม ที่เขา
ปกติเราเขากินอย่างครับหนู
ของผมเลี้ยงนะของผมจะเป็น หลักๆอ่ะจะเป็นหัวอาหารหมูเบอร์2โปรตีนจะ18% แล้วก็ข้าวโพดแห้ง แล้วก็หญ้า แล้วก็มีของเสริมคือ อ่า คืออ้อยเนี่ยคือผลไม้ตามฤดูกาลอ่ะ พอได้เสริมเขาได้ครับ หญ้าแห้งแน่นั่นนะครับหญ้าสด
เราบ่อที่เราใส่เป็นที่เป็นขนาดครับ
บ่จะเป็นบ่อ80ความสูงผมกะประมาณว่ามัน เฮาเฮ็ดทำความสะอาดได้ คือบ่สูงมาก ก็เลยเป็นคอสั่นตัวนี้
แล้วอันนี้ผมสงสัยครับมันเป็นเชื้ออย่างนี้
อันนี้ระบบน้ำครับ
เป็นระบบน้ำครับ
ระบบน้ำครับคือจะเป็นของงอ
คือต้องถ้าน่ะเขากินยาเขากินเองเลย
แม่นครับก็จะเป็นวิธี แต่ก่อนน่ะ เขาเคยเห็นระบบออโต้ ก็คือแบบหมูอะแบบจุกดูดหมู ปัญหาคือ หนูมันกัดแทะเล่นเราเฮ็ดให้บ่อมันเปียกมันชื้น เราก็ที่นี่ผลตามมาคือ กิน
ครับ
เรื่องกินจะตามมาบ่อจะเหม็น แล้วก็หนูอะจะเป็นแบบเชื้อราเร็ว หนูจะเป็นโรคอะบ่ยังไง
จังบ่อส้นนี่เป็น
พ่อแม่พันธุ์
ของส่วนใดครับ
ตุ้มพ่อแม่พันธุ์นี่ครับ พวกนี้จะเป็นลูก ลูกขึ้น อันนี้คือคลอดแล้วเราแยกคอเขาออก
อันนี้ที่กำลังขอดนะครับนี่เราขอดแล้ว
คลอดแล้วครับลูกเขากินนมอยู่ครับ
ข้าง
ล่างเดี๋ยวรู้ป่ะ
การเลี้ยงหนูถือว่าเลี้ยงยากบ่ครับ
เลี้ยงหนูเลี้ยงง่ายที่สุดแล้วครับ ง่ายกว่าอย่างอื่นแล้วแต่เลี้ยงหนูบ่ได้นี่คือเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว ก็คือเขากินอาหารน่ะ มีเวลาให้เขาแค่บ่ถึงชั่วโมงครับ ให้เขากินอาหารนี่แค่คาบเดียว คือให้เราให้ตอนเย็น ตอนแลงเที่ยเดียวก็จะจบเอาเวลาทุ่มสองทุ่ม
คือ
เราให้เขาตอนนั้นก็ได้
ปกติแล้วเขากินช่วงเวลาใด
ช่วงดึกครับ
อืม
เขาเป็นสัตว์หากินกลางคืนนี่นะครับ
อืม แล้วการจัดบ่อสิเหรอเขามีการจัดบ่อจั่งใด
จับบ่เราก็จับ เลี้ยงให้มันใน <laughs> พื้นที่ให้กระชับที่สุดให้บ่ ให้เขากับพื้นที่
จั่งไม่ข้างในอะครับเขามีการจัดแบบ
อ๋อข้างใน ก็แค่ผมเอาอิฐก้อนหนึ่งนะเพราะให้เขาขึ้นมากินน้ำเพราะว่าลูกเขาอ่ะจะขึ้นบ่ได้ แต่แม่สามารถขึ้นมาเกาะกินได้แบบบ่มี
อืม
คือบ่เราก็บ่ถือว่ากับโลกหลาย คันประมาณเนี้ยคือ คันผมเอาลูกแยกลูกหนูออกคือผมก็ต้องทำความสะอาดละ
ปกติแล้วหนูอายุประมาณเท่าใดครับที่สามารถขายได้
หนูอายุมันก็เริ่มขายได้ตั้งแต่ตอนนี้คือคันมีออเดอร์มาเดือนหนึ่งก็ขายได้แล้วนะ
หมายถึงว่าเราเลี้ยงมา
แม่นครับ
อายุเขาเดือนหนึ่ง
อายุ1 เดือนก็คือสามารถขายได้แล้วคือ เขาอาจจะรับซื้อที่ตัวละ50 บาทถึง100นี่ครับคือส่วนอายุ เขาจะซื้อไปคือเฮ็ดพันธุ์ครับราคานี้ แต่ว่าคันเป็นหนูเนื้อคือ อายุเขาจะประมาณ3 เดือนถึงจะพอขาย3 เดือนคือประมาณใส่5 ขีดอัพ5 ขีดถึง1 โลประมาณนี้
ในปัจจุบันตลาดเขาขายอยู่ที่กิโลจักบาท
ตลาดแถวบ้านตอนนี้250นะ
ต่อโลครับ
ต่อโลครับ
ในฟาร์มเรานี่ตัวหนึ่งเลยประมาณจักโล
ซุมพ่อแม่พันธุ์มันก็ใหญ่ <laughs> พ่อแม่พันธุ์จะใหญ่ครับแต่ว่าคันเป็นหนูแบบหนูที่เขาเหมาะเฮ็ดกินอ่ะคือใส่5 ขีด2 ตัวโลครับ
อืม
ก็คือกำลังพอดี กำลังพอดี2 ตัวโล
ขอชมในตัวหน่อยครับตัวใหญ่ๆนะครับ
นี่
เอามาจับ ผสมนี่คือจั่งใด
คือ การผสมเขาคือ เขาจะใส่พลังงานเนาะเขาจะไม่ค่อยกินอาหาร
อืม
คือเฮ็ดให้น้ำหนักเขาลดลง
ของผสมพันธุ์นะครับ
ผสมพันธุ์
เป็นโลเกินนะครับ
โอ้โลเฟิง หนูที่ใส่ผสมอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ โล1โล2โล3โล4โล5เนี่ยครับคือใส่ เขาใส่ผสม
หนูอยู่ในฟาร์มเรานี่เขาบ่ย้านคนบ่ครับ
ค่อนข้างจะนิ่งนะ นิ่ง นิ่งหลายบ่ หลายบ่ คือ ยังบ่นี่อะคือดูอยู่แต่ว่าเขาฝึกไงเขามีวิธีที่เฮ็ด ความคุ้นเคยกับเขาสร้างความคุ้นเคยกับเขา เสียงเขาจะขู่เฮาเนี่ย เขาระแวงเฮา
ไม่ถึงกัดหรอกครับ
เคยครับ เคยติดกัดที่กัน เทคนิคของผมนะที่ว่าผมเฮ็ดให้เขาเชื่อง ที่แรกผมก็ใส่ถุงมือได้ขั้นแรกๆเฮาบ่ปล่อยมือ
ครับ
เขาก็จับเขาขึ้นมานี่เขาก็คอยอันนี้ลูบเขา เทคนิคเขาเนี่ย เขาสอน
เราก็สิชินกับมือเฮาสิบ่
เพราะว่าเขาบ่แหว่งกัดเฮาเนี่ยคือเขารู้แล้วว่าเขาบ่แหว่งกัดเฮามือลูบเขาเฮ็ดฝึก ลูบเขามือละเที่ยก็ได้ครับอันนี้เฮามีเวลานี่ ที่นี่ พอเฮาปล่อยลงไปปุ๊บนี่ครับ ตัวอื่นจะได้กินมือเฮาครับ
อืม
ตัวอื่นจะได้กินเฮาแล้วเขาจะมาดมตัวนี้
ครับ
ต่อไปก็จะเชื่องที่นี่เชื่องของเขาเอง เชื่องของเขาเอง คือจังซี่
ข้างหลังนี่เป็นอิหยังครับข้างหลัง
ข้างหลังฝั่งนั้นก็เป็นหนูที่เขาคู่ แล้วก็หนูน้อยครับ ที่ล้อขายครับคือว่าง่าย
ผมเห็น บ่อสี่เหลี่ยมเฮาเฮ็ดเป็นบ่อสี่เหลี่ยมได้บ่ครับ
บ่อสี่เหลี่ยมนี่เขาเฮ็ดขึ้นมาใหม่ เพื่อจะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ครับ
แต่ก่อนเราเป็นบ่อกลมเนาะ
ครับ
พื้นที่มันว่างคือขนาดเขาจะว่าง
ว่างมันขอบ
แม่นครับ เมื่อเกิดบ่อเหลี่ยมแบบนี้มันกินพื้นที่มันก็จะใส่สอยหลาย เขา
เอามาเลี้ยงหนูโดยเฉพาะ
แม่นครับคือ เขาเฮ็ดบล็อกตัวนี้ขึ้นมาคือเลี้ยงหนูโดยเฉพาะครับ เพราะว่าเขาจะเฮ็ดบล็อกคู่ไว้ก่อน
ครับ
นวดจอหนู สำหรับให้อาหารให้น้ำเขา
ผมขอถามนะครับครับ บ่อหนึ่งเนี่ยมีการลงทุนประมาณจักบาทครับต่อบ่อ
บ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งก็ คันเราลงทุนเนาะ มันสิอยู่ชุด240บ่เกิน250ขึ้นอยู่กับพื้นที่ เนี่ยขนาดบ่อบางบ่อบางหม้องก็ขาย100ขาย70 80
ครับ
เนี่ยเฉพาะบ่อนี่ก็ลงทุนบ่เกินเอาตีง่ายบ่เกิน300ครับเพราะว่าใส่นี่ไปนำ
ครับผม แล้วบ่อหนึ่งเราสามารถ ใส่หนูไปได้จักตัวครับ
ใส่ได้กี่ตัวพ่อแม่พันธุ์ของผมจะผสม1ต่อ1นะครับ1 ต่อ2ถามว่าดีบ่ก็ดี
อืม
แต่ว่าปัญหาที่ผมเจอคือมันกัดลูก
อืม
แต่คัน1ต่อ1คลอดปุ๊บผมเอาตัวผู้ไปใส่งานต่อเลยก็คือเขาอยู่กับลูก ของผมนะแล้วที่อื่นเขาอาจจะฝีมือกว่าล่ะ
ครับ
แต่ของผมจะเพื่อความชัวร์ ผมเอาชัวร์คือมันออกแล้วต้องออก ผมก็ เอาตัวผู้ไปผสมอื่นเพราะว่า ตัวเมียผมหลายกว่าตัวผู้อยู่นี่ ตัวผู้ผมหน่อย
มีความเป็นมาจั่งใดครับคือได้มาเลี้ยงหนูที่แรก
เริ่มแรกเลยครับ เริ่มแรกบ่เคยสิคิดจะเลี้ยงเลย มีผมแบบประสบอุบัติเหตุ รถล้มผมนอนอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่ง ในเวลาเดือนหนึ่งอ่ะผมเปิดเบิ่ง YouTube ออกมาผมจะเฮ็ดหยังดี เบิ่งศึกษาเบิ่งงัวครับเบิ่งงัวโอ้เบิ่งงัวก็เบิ่งบ่ได้เบิ่งงัวบ้านเด้เบิ่งงัวฟาร์มไง เบิ่งสายดีๆครับคือเลี้ยงน้อยโตแต่ว่าเขาตอบแทนหลาย เมื่อเขาตอบแทนหลายคือการลงทุนมันก็สูง โอ้ลงทุนแค่สอบถามเขาซื่อๆ จองในท้องนะสีขาวอ่ะคือ บราห์มันเนาะ บราห์มันขาวนี่จองในท้องอยู่กับ170,000 150,000แล้วสีแดง200,000ราคางัว200,000คันมันเกิดเป็นหยังมา เขาจะว่าขาดทุนบ่อย่างนี้นะครับ เขาก็เลย เปลี่ยนจากงัวอีกมาเบิ่งแพะ ศึกษาแพะอีกเบิ่งแพะใน YouTube อะครับเฮานอนเบิ่งศึกษาไปเรื่อยที่นี่ โอ้ยคือขี้คร้านหากฐินแท้ว่าที่นี่ครับคือกฐินคืออาหารเขาเนาะ เฮาต้อง ไปหาไกลกว่าเก่าปกติก็หาแถวนี้อาจจะมีแต่เดี๋ยวนี้คือต่างคนต่างเลี้ยงมัน ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ล้มเลิกความคิดนี้เปลี่ยน เลยมาเจอหนู เลยศึกษาหนูเบิ่งเขา ใช้ชีวิตจั่งใดเลี้ยงจั่งใดใช่ไหม ก็เลยโอ้คือตอบโจทย์อะคือเจ้าของขี้คร้านนะครับ ขี้คร้านเนาะเฮามีเวลาอยู่กับเขาแค่นิดเดียวเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้หลาย ต่อมื้อหนึ่งครับก็เลยมันเลยตอบโจทย์เจ้าของ เวลาเจ้าของย่างเข้ามาบ่อหนูนี่รู้สึกว่ามันมีความสุข คืองานที่เฮาเฮ็ดแล้วมันมีความสุขนี่มันก็เลยตอบโจทย์เจ้าของ เฮาก็เลย จากเลี้ยงแค่ ลงทุนหาบ่อ ที่แรกเอาหนูน้อยมาเลี้ยงครับอยากเลี้ยงหลาย เอาลูกป้อนมาเลี้ยง เป็นหนูหาตัวแรกที่ฝึกเลี้ยงจากลูกป้อน ว่าเลี้ยงได้เว้ยนี่นะคือเจ้าของเอาคือเลี้ยงได้คือเฮามาป้อนนมนี่เช้าเที่ยงเย็นเที่ยงคืนนี่นะครับแล้วก็เช้าอีกทีนะมันเป็นเวลาที่แบบ เฮาคือดูแลเขาได้วะนี่นะ เป็นขั้นเป็นนี่ยังที่ยากแล้วนะเฮายังเลี้ยงเขาได้ เละเว้ย เลยสั่งทอมาเห็นเลี้ยงจากหา บ่อเสร็จที่นี่ก็ เลี้ยงไปเลี้ยงมา โอ้เฮ็ดตามตลาดยังไงวะคือเฮาบ่ได้เป็นลูกฟาร์มเนาะ เลยคิด ก็คือเจ้าของคิดนั่นแหละเอาอย่างหน่อยเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องมีโลโก้ เฮาเลยเฮ็ดโลโก้ขึ้นมาปึ๊บ สร้างเพจ แล้วก็ เอ้ามีหนูเหรอที่นี่ ลองโพสต์ขายเบิ่งกันนะวะ เลี้ยงหนูอยู่ห้าบ่อขายได้ครับโพสต์ลงปึ๊บบ่เกิน3มื้อมีคนถามซื้อเอ้า มันคือขายได้จั่งซี้นะคือ เราเห็นเม็ดเงินนะ ก็เลยเห็นแล้วมีความสุขกับเราจั่งซี้ตั่วว่าที่เขาตอบแทนเป็นเม็ดเงินคืนมาจั่งซี้นะครับ ก็โอเคครับ
เริ่มตั้งแต่ปีใดครับ
เลี้ยงได้ปีก่อนครับ
อ๋อก็คือปีมหันต์เนาะ
เลี้ยงปีก่อนคือ ออกจากโรงพยาบาลมา ออกจากโรงพยาบาลมาก็สั่งท่อปึ๊บ เลี้ยง เสร็จพอได้พักหนึ่งต้องเข้าไปโรงพยาบาลอีกต้องไป
ครับ
เฮ็ดให้เจ้าของอีกผ่าตัดเจ้าของอีก ส่วนจะได้ขยายครับกับปีหนึ่งครับปีหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ครับ
คือ
ปีหนึ่งของผมเนี่ยนี่
ปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณปีหนึ่งแล้ว
แม่นครบ
ก็ประมาณจัก30เป็นบ่ครับเมื่อกี้
ปีหนึ่ง เพราะแม่นครับคือผมบอกว่าผมบ่ได้เริ่มจาก ลงทุนตูมเดียวคือเราเริ่มจากน้อยๆแล้วก็มันจะโตไปพร้อมตลาดครับ
อืม
มันบ่ได้โตทีเดียว
ครับ คิดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเพิ่มหรือว่าขยายอีกบ่ครับ
ขยายครับไปเรื่อยๆครับมันความต้องการคนมันยังสูงอยู่ ก็คือว่า ยามเทศกาลเขาก็มานี่ เขามาหาเรานี่ ลางเที่ยเขาก็โทรมานัดเลยว่าเขาจะลงมาจากกรุงเทพ เฮ็ดไว้ให้แหน่หาหนูไว้ให้แหน่ แล้วสงกรานต์ไอ้ปีใหม่ปีนี้ คือบ่มีปัญญาเอาเงินเขาครับ
อืม
หนูหมดแต่ก่อน <laughs> หนูหมดขายครับเพราะว่า คือคนเขาไปหาเงินเขากลับมาบ้าน เขาออกมาใช้เงินเขาบ่มีเวลาไปหา เขามาจั่งซี้ง่ายกว่าแล้วก็ หนูเราน่ะมันสะอาด มันบ่ได้กินของสกปรก การดูแลหยังคือมันสะอาด ก็ปากต่อปากอะเขาไปกินเขาก็ว่าแซ่บประมาณนี้ ความคิดคนมันเลยเริ่มเปลี่ยนแต่ก่อนก็จะไปหาเอาหนูนายิงอะแซ่บนะ นี่ตอนนี้คนเริ่มเปลี่ยนแนวคิดนั้นแล้ว ก็คือเริ่มเขามาหาฟาร์มแล้วที่เขามาเราได้กินเลย ประมาณนี้
มันมีข้อดีจั่งใดครับระหว่างการที่เราเริ่มจากจุดน้อยน้อยแล้วค่อยค่อยขยายขึ้นไป
ข้อดีคือ ความเสี่ยงเนาะคันเราลงทุนหลายเนี่ยแต่เราบ่มีตลาดเลยเนี่ย มันเสี่ยง แล้วอะการดูแลคันเราดูแลเขาบ่เป็นเขาป่วยเขาตายเนี่ย คือเราบ่มีประสบการณ์เราจะท้อ
ก็คือ เลี้ยงไว้นำเรียนรู้ไว้นำจั่งซี้
แม่นครับเลี้ยงไว้นำศึกษาไว้นำคือมันก็บ่มีในโรงเรียนครูก็บ่ได้สอนหรอกว่าต้องจั่งใดคือมันบ่ได้ตายตัว คือเราต้องเลี้ยงปรับเข้ากับเจ้าของให้มันได้
อยากฝากหยังกับคนที่คิดว่าอยากมาเลี้ยงหนูคือเรา
คนอยากมาเลี้ยง ก็คือต้องศึกษาดีๆครับพยายามหาข้อมูลหลายๆลูกฟาร์มน่ะคือ การตลาดเขา เราสามารถบ่เป็นลูกฟาร์มก็ได้คือเราย่างเราเองอะเราภูมิใจกว่า มือใหม่ที่เลี้ยงหลายแต่ว่า บางเที่ยขาดการศึกษา ให้ศึกษา
ถ้าเริ่มใหม่ๆต้องเตรียมตัวไหมครับ
อ๋ออันนี้เบิ่งหลายๆก็คือ เบิ่งจาก YouTube อ่ะเบิ่งหลายๆเลยเบิ่งหลายๆศึกษาเฮา พยายามศึกษาปัญหามันหลายๆแล้วก็อ่านคอมเมนต์ในกลุ่มก็ได้มันจะมีกลุ่มหนูอ่ะ อ่านหลายๆผู้นั้นจังซี่เราเฮาก็มาปรับใส่ของเฮา ได้ครับ ประโยชน์
ณปัจจุบันถือว่าการ มาเลี้ยงหนูนี่ตอบโจทย์ชีวิตบ่ครับ
ตอบครับตอบโจทย์เลย <laughs> สำหรับผมนะ มันเป็น ตอบแทนเฮาแบบ เป็นอาชีพเสริมอีหลีอ่ะ ที่จะเห็นเป็นเงิน เขาเห็นเป็นเงินไหนเลยครับคันเฮาเลี้ยง หลายๆแล้วขาย
ประมาณขั้นขายหมดนี่ประมาณจักบาทครับใน30บ่อเนี่ย
30บ่อมัน <laughs> หนูมันขายราคาพอแม่พันธุ์มันจะขายคนราคาไอ้นั่นบ่ได้ราคาเนื้อคันขายเฮาขายราคาเนื้อมันก็จะ ถูกลงแต่ว่าคันขายพ่อแม่พันธุ์ราคามันจะอัพขึ้นเท่าตัวครับ
อืม
จากขายเนื้อโล250แต่พ่อแม่พันธุ์นี่500 600 700ถึง1,000หนูผมซื้อเข้าฟาร์ม ชุดหนึ่ง2,000ครับ พ่อแม่ กล้าซื้อเพราะว่าเฮาเห็นว่ามันพัฒนาได้ แต่ก่อนผมเลี้ยงหนู ซื้อหนูมาคือกันมาเลี้ยงฝึกเลี้ยง ปึ๊บเอาบ่อนี่มันคือใหญ่ทั้งๆที่เฮาก็ให้อาหารมัน ส่ำกัน แล้วบ่อนี่มันคือบ่ใหญ่ทั้งๆที่อาหารก็คือกันเฮาบ่เลี้ยงเฮาเลี้ยงแบบเดียวกันหมดเลยทุกฟาร์มทุกคอกทุกบ่อเนาะ แล้วบ่อนี่มันคือใหญ่สังเกตเบิ่ง เอาบ่แม่นละเปลี่ยนที่นี่ เปลี่ยนชุด เอาหาพันธุ์ใหญ่ๆมาเลี้ยง
อืม
เฮาหาพันธุ์ใหญ่มาเลี้ยงเพราะว่าเฮาอยากได้หนูใหญ่เราเพื่อจะตอบโจทย์ว่า เลี้ยงง่ายโตเร็วครับ
ครับ
คือเลี้ยงให้ระยะเวลาที่ให้มันขายได้เร็วจากเฮาอาจจะขายอยู่ที่3 เดือนเฮาอาจจะขายอยู่2 เดือน
ครับ
ครับ นี่ครับที่เฮาพัฒนา
ตลาดของหนูที่ขายเนื้อกับตลาดของหนูที่ขายพ่อแม่พันธุ์อันไหนขายดีกว่ากันครับ
โอ้ตัวนี้ มันขายมันไปพร้อมกันแต่ว่าคันเป็นหนูเนื้อคือมันความต้องการคนมันกินอ่ะ มันหลายกว่า พ่อแม่พันธุ์น่ะคือผลพลอยได้ ผลพลอยได้จากคือเฮาเลี้ยงนี่แหละ
สุดท้ายแล้วถ้า มีคนอยากได้พ่อพันธุ์กับฟาร์มเนี่ยติดต่อได้ที่ช่องทางใด
ติดต่อได้ทาง Facebook กฤษดาปัญญามาครับแล้วก็เพจของนี่ครับ
นะครับ
BK Farm
โอเคดีครับ
หนูทุกนาขอนแก่นครับ
มีเบอร์โทรป่ะครับ
0934565677
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของฟาร์มนะครับที่แชร์ข้อมูลดีๆให้เรานะครับ
โดนบ่ จะ เดี๋ยวยังไงที่
ได้10กว่าอยู่มั้งครับ เพราะก็ต้องไป ท้ายไว้หลายเพื่อตัดออกนะครับ
เป็นครับ ครับ มัน
ปีเตอร์เอาตัวใหญ่มาได้ครับก่อน ตัวใหญ่ก็สิ นี่หนึ่งก็สิเป็นแนะนำตัวครับเมื่อกี้ก็เสียไข่เมื่อกี้แหละแต่ว่าสิเป็น ทางการหลายกว่าเมื่อกี้นะครับ แนะนำตัวแล้วก็ที่มาว่าเป็นยังไงก็ได้มาก่อตั้งมีความสนใจแบบใดนะครับ อันที่สามก็ณปัจจุบันเฮาเลี้ยง บนพื้นที่ประมาณเท่าใด ช่วงต้นยาวประมาณเท่าใดแล้วครับมีบ่ประมาณจะบ่นะครับ หนูจักประเภทนะครับ อันที่สามก็รายได้ครับ นี่ ของผมโดยก็เป็นเกษตรกรสร้างรายได้นะครับ จุดประสงค์ก็คือ จังซี่ครับ ส่วนหลายล่ะคนที่มาเบิ่งก็สิเป็น เกษตรรุ่นใหม่ด้วยครับ คือเขาอยากได้ข้อมูลว่าเขาก็เลี้ยงหนูเนี่ยมันสิ ตอบโจทย์กับเขาว่าแล้วก็ มันต้องเตรียมตัวหยังแหน่เตรียมเงินลงทุนประมาณเท่าใดแล้วก็ มันสิมีกำไรออกมาเท่าใดนะครับนี่เป็นแนวทางของเขาครับก็เลยเป็นที่มาของการทำรายได้ครับ ที่อาจจะบอกว่าเป็นรอบอะไรครับเป็นรอบ รอบนึงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเลยว่าขายยังไงครับแต่ตลาดเข้าอยู่ไสนะครับ ตลาดทาง ตลาดน้ำบ้านตลาดหมู่บ้านหรือว่าตลาดออนไลน์นะครับ ตอนนี้ส่งออนไลน์บ่ แล้วก็ พอดีครับในการมาเห็น มีข้อดีอย่างตอบโจทย์ชีวิตของอย่างไรครับ สุดท้ายก็ อยากฝากให้กับคนที่ สนใจ อยากจะเลี้ยงคือเฮานะครับต้องเตรียมตัวแบบใดต้องเตรียม อย่างแน่เตรียมทุนประมาณเท่าใด ศึกษาอย่างแน่ศึกษาได้ช่องทางใด ประมาณนี้เป็นแนวทางครับ